เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Last Day on Earth นะครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะเอาฮาร์ดดิสก์เนี่ยไปใส่ที่บังเกอร์ A นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งถามว่าผมจะเอาไปใส่ทำไมซึ่งผมจะไปเอาของนะครับซึ่งของเนี่ยอาจจะได้เป็นกล่องคล้ายๆกล่องพวกหย่อนความช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราเอาไปใส่เนี่ยมันจะระบุตำแหน่งพิกัดให้เราไปเอานะครับแล้วก็มีอีกอย่างเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะเป็นกล่องติดเชื้อก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถเอามาใส่ในบ่อน้ำกรดที่บ้านของเราได้นะครับโอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเอาไปว่าก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมคุณผู้ชมไป ก่อนที่จะไปนะครับคุณผู้ชมผมขอแวะที่นี่ก่อนนะครับ dealer เดี๋ยวผมจะเอาของมาแลกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมสังเกตนี้ไหมครับมีน้องมาคอมเมนต์ในช่องนะครับถามว่าเปลี่ยนไอตัวนี้ยังไงนะครับให้กดไปที่กระเป๋านะครับกดไปที่ทักษะนะครับหลังจากนั้นเห็นไหมครับมันจะมีปุ่มด้านซ้ายแล้วก็ปุ่มด้านขวานะครับถ้าปุ่มด้านขวาเนี่ยจะมีการซ่อน การวิ่งเต็มฝีเท้าแล้วก็การกลิ้งนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นโหมด auto มีเพื่อนของสัตว์มีการมองโดยรอบนะครับแล้วก็มีการ สมานแผลตนเองก็แล้วแต่คุณผู้ชมก็แล้วแต่เลือกตามสถานการณ์นะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชม โอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนให้ดูเห็นปะอันนี้วิ่งเต็มฝีเท้านะมันก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับแต่อันนี้ของผม ก็จะใช้เป็นการย่องแบบปกตินะครับโอเค เดี๋ยวเอาของมาแลก dealer ก่อนนะครับ ดูซิได้อะไรของไม่ค่อยดีเลย ยิง dealer แม่งเลย ยิงรอบไหม <laughs> มันไล่ยิงเราแล้วโอเคไปดีกว่าครับ โอเคคุณผู้ชมมาถึงบังเกอร์ A แล้วนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมรหัสนะครับดูทุกรอบนะ โอเคใส่รหัสเข้าไป ไปครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาของมาใส่ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเอาแผ่นดิสเพิ่มเนาะ อันที่จริงก็คือเล่นไว้นานแล้วแหละแล้วก็ไม่ได้เอามาใส่นะครับหลายรอบแล้ว ใส่ไปเลย จะได้อีกสักอันไหมผมว่าได้ว่ะอีกสักอันหนึ่งโอเคได้เป็น2อันโอเคครับผมคุณผู้ชม ก็อันนี้เรามาใส่นี่อันนึง เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเดินออกจากที่นี่ได้เลยนะครับออกนอกแมปไปเลยแล้วก็เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เรานะครับคุณผู้ชมโอเคอันนี้ก็เก็บไว้เดี๋ยวเอาไว้มาใส่รอบหน้านะครับ ก็เดี๋ยวรอบนี้จะมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กล่องติดเชื้อหรือว่าเราจะได้ไปเปิดกล่องที่นั่นเลยนะคุณผู้ชมครับโอเคไป โอเคคุณผู้ชมมาถึงแล้วนะครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้อะไรนะรอบนี้ ได้เป็นกล่องติดเชื้อเว้ยคุณผู้ชมถ้ากล่องติดเชื้อก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นกล่องธรรมดาทั่วไปเนี่ยมันก็จะ ไม่มีพวกติดเชื้ออะไรแบบนี้นะครับกล่องอันนี้ก็จะอยู่ด้านในกล่องคล้ายๆพวกกล่อง airdrop อะไรกล่องสีเขียวนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวเคลียร์ซอมบี้ไปเลยนะครับเก็บเวลไปด้วยนะ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมอันนี้ขอเก็บดูของเชือกไม่เอานะ ผมจะเอาอันนี้ไป นี่ผ้าเขียวนะครับคุณผู้ชมแล้วก็โทรศัพท์เอาไว้ไปย่อยนะคุณผู้ชมครับ น่าจะหมดนะหมดแล้วแหละน่าจะไม่มีแล้วอันนี้เป็นเชือกนะครับโอเค ยกกล่องติดเชื้อไปที่รถเราเลยนะครับ ระหว่างการยกเนี่ย มันก็จะเลือดเราก็จะลดไปทีละ3ทีละ3นะครับเพราะว่ามันเป็นกล่องติดเชื้อเนาะโอเคคุณผู้ชม ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราเอาไปใส่ที่บ่อน้ำกรดที่บ้านเรานะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปที่บ้านกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคมาถึงบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ก่อนอื่นก็เช็คก่อนเลยนะครับว่าในบ่อน้ำกรดเรามีอะไรหรือเปล่าถ้ามีนี่ใส่ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมโอเค ยกมาใส่เลยนะครับ เรียบร้อยนะหลังจากนั้นใช้น้ำกรด3นะครับใช้กอง1โอเค พอเราใส่ อันนี้เข้าไปแล้วหลังจากนั้นก็รอ1ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมจะไม่รอผมจะเปิดให้คุณผู้ชมดูเลย กดข้ามไปเลยครับผม เรียบร้อยนะเปิดดูเลยนะครับอันนี้ก็จะได้ C4 2 ลูกนะครับได้ปืนมา2กระบอก ได้รองเท้า1ได้หน้ากากกันแก๊สมา1นะครับได้ยา14แล้วก็ถังน้ำมัน5โอเคของพวกนี้ก็จะมีประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับก็รายละเอียดยิบยิบย่อยๆก็ตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับคุณผู้ชมโอเคคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องด้วยนะครับคุณผู้ชมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ